ผู้เสียชีวิตตกสะพานลงไปประมาณกี่เมตรลูกพี่
ประมาณสิบเมตร
ประมาณสิบเมตรครับ
เออ พี่ พี่พี่ไปไปครึ่งหัวแล้วพี่
เรื่องการอาบน้ำอ่ะ
กำลังลำเลียงศพออกมานะครับ
โอ้ยเอาของ
อุบัติเหตุเขาสารโทนนะครับ รถบรรทุกพลิกคว่ำขาลงนะครับ เขาสารโทน เบื้องต้นนะครับเจอผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ อยู่ใต้สะพานครับตกลงไปข้างทาง กำลังเก็บกู้ครับ อุบัติเหตุนะครับเขาสารโทน รถบรรทุกน้ำตาลครับรถพ่วงบรรทุกน้ำตาล เสียหลักพลิกคว่ำครับ ล่าสุดนะครับเจอคน เสียชีวิตแล้วนะครับ ตกลงไป ข้างล่างนะครับ ตกลงไปข้างล่าง ค่อนข้างลึกอยู่นะครับ ปิดการจราจรเด็ดขาดขาลง
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไฟฉายไฟฉายมีอีกไหมล่ะ พี่เก่งเอาไฟฉายไปให้เขาหน่อยไป
โอ้ โอ้ชิบหาย โอ้นานจัง
ไฟฉายอยู่หลังดิ
ดูพี่นายพี่รถด้วย
อยู่หน้าคนหนึ่ง
ไฟฉายอยู่หลังไฟฉาย
ไฟฉายอยู่หลังคันหนึ่งครับ
ผมพูดอะไรอย่าง พูดเองเออเองสรุปเองตอบเองจบ
ชอบคิดไปเองไม่เหรอ
คุณน่ะชิด โอ้โห
มีไฟฉายไหมล่ะ
กำลังเคลียร์การจราจรนะครับ